คืออวิชชา ตัณหา อุปทานออกไปได้ ในขณะเดียวกัน หลวงปู่ท่าน ยังช่วยผู้อื่นขุดเพชรที่มีอยู่ในตน พระที่รู้ธรรมแล้ว ย่อมมีหน้าที่สอนให้ผู้อื่นรู้ตามด้วย มิใช่เอาตัวรอดเฉพาะตน จากการศึกษาวัดปฏิบัติ ตลอดถึงธรรมเทศนาของท่าน นับได้ว่า หลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านเป็นพระธรรมจารย์ที่ยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่ง ในบวรพระพุทธศาสนา การจัดทำสารคดีเรื่องราวอัตชีวประวัติของท่านนี้ เพื่อเป็นการจารึกไว้ในพระพุทธศาสนา อันเป็นการบูชาพระคุณท่านอย่างสูงสุด ด้วยเราปรารถนาให้สาธุชน และอนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา รับเอาเป็นแบบอย่าง เพื่อให้ชีวิตของชาวพุทธ ได้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมนุสติตลอดไป หลวงปู่ขาวอนาลโย เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2431 ตรงกับวันแรม 10 ค่ำ เดือนอ้าย ปีชวด ที่บ้านบอหะเพ็ง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันได้เปลี่ยนไปตามนโยบายการปกครองของบ้านเมือง เป็นอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ แยกออกจากจังหวัดอุบลราชธานี หลวงปู่ขาวท่านเป็นบุตรคนที่สี่ ของนายพั่วนางรอด โคระถา ชาวบ้านธรรมดาที่มีอาชีพทำนาทำไร่ ชีวิตวัยเด็กของท่าน ก็เหมือนเช่นเด็กทั่วๆไป ไม่มีอะไรพิเศษ เมื่อโตเป็นหนุ่มอายุได้20 ปี ท่านก็ได้แต่งงานกับนางมี สร้างครอบครัวและมีบุตร7 คน บุตรของท่านทั้งหญิงและชาย ล้วนเป็นคนดีมีศีลธรรม ภายหลังจากที่หลวงปู่ขาวบวชแล้ว บุตรธิดา ยิ่งใฝ่ใจในศาสนา ถึงกับพากันออกบวชเป็นพระ และชีตามกันด้วย ชีวิตฆราวาสของหลวงปู่ขาว ผ่านไปโดยลำดับ จนล่วงเข้าอายุ 31 ปี ซึ่งเป็นวัยทำงานสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นหลักเป็นฐาน แต่หนุ่มขาว กลับรู้สึกเบื่อหน่ายในชีวิตฆราวาส ไม่อยากอยู่ในโลกียวิสัย ด้วยชีวิตมันซ้ำซาก มีแต่เรื่องไร้สาระ โดยเฉพาะเรื่องกิน เรื่องกาม และเรื่องเกียรติ วนเวียนอยู่ในสิ่งเหล่านี้ทุกเช้าค่ำ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ชีวิตนี้ ไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ไม่เป็นชีวิตที่ประเสริฐ ไม่เป็นชีวิตที่งดงาม ควรจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น จากที่มีแต่ความวุ่นวาย ไปสู่ความสงบ จากรุ่มร้อนไปหาความสุขเย็น เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายในกามวิสัย หนุ่มขาว ก็เริ่มควบคุมความรู้สึกในกาม หรือทางเพศได้ไม่ยาก มีการลดละกิจกรรมทางกามมาได้โดยลำดับ หนุ่มขาว เมื่อมองไม่เห็นหนทางชีวิตฆราวาสที่เป็นสุข ขืนอยู่ต่อไปนาน